สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายบุ๋มสิพามาเบิ่งบักแตง บักแตงข้างเดียวข้างน้อยๆพี่น้องเบิ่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 ง กะได้กินหน่วยเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน่วยบักแตงมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องแต่อ่อนซ้อนอ่อนตนเอ็นเตนอยู่พุ่นน่ะ แนมไปหม้องใดก็มี แต่บักแตงตำบักแตงกินก็คือสิแซ่บอยู่ดอกแม่ค้า พุ่นน่ะอื้อหน่วยกำลังพอกินเลยเนี่ย ยายบุ๋มสิปิดกินจักหน่วยหน่วยนี่งามเด้อพี่น้อง เอาจักหน่วยกันเด้อ ปิดบักแตงกินพี่น้อง บักแตงแต่เฮาปลูกเองปลอดสารแน่นอนพี่น้องบ่ต้องย้านว่ามีสารเด้อพี่น้อง ซุมอ่าหน่วยใหญ่ๆใหญ่แล้ว ดอกก็ยังยังเต็มเด้อพี่น้อง มา โอ้ย อันซ่อนบักแตงพี่น้องอันซ่อนบักแตงบักแตงนี่หลายแฮงพี่น้อง เบิ่ง เริ่มตั้งแต่หน่วยผีขึ้นมา หูยพุ่นน่ะพี่น้องบักแตงบักแตงบักแตงสะออนบักแตงเด้อพี่น้องเปิดไปหม้องใดก็มีแต่บักแตงพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยยายบุ๋มว่า มันสุดยอดแล้วจ้ะอุ้ย นี่ก็ด้วยบักใหญ่เด้อพี่น้องข้างล่างพุ่นโอนโตนเอ็นเตนอยู่พี่น้อง เก็บกินน้ำก็ได้พี่น้อง เงินอ่อนเลยบักแตงหวานปลอดสารแน่นอนค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยายบุ๋มบ่ได้โม้เด้อจ้าเบิ่งบักแตงเบิ่งบักแตงเบิ่งบักแตง พุ่นน่ะ อุ้ยหน่วยอ่อนโตนเอ็นเตนอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง สะออนวะสะออนน้ำยายบุ๋มวะ พุ่น บักแตง เก็บไปตำ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อุ้ยอันซ่อนอันซ่อนอันซ่อนเป็นฮอดพุ่นเลยเด้ ยายบุ๋มมาย่างเลาะห่วงเลาะสวนนี่ก็คือว่าแหละพี่น้องสวนถั่ว ยายบุ๋มสิพาย่างเลาะเบิ่งบักแตงเด้อจ้ะบรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้พี่น้อง บักแตงก็หลายบรรยากาศก็ดี พุ่นนะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ ข้างล่างพู้นน่ะ บักใหญ่เลย โอ้อันซ่อนบักแตงพี่น้องหน่วยน้อยๆแต่กำลังหลายเด้อจ้ะ พุ่นหน่วยน้อยๆอยู่เทิงพุ่น หลายคักพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ปลูกบ่ได้ปลูกหลายเด้พี่น้องปลูกน้อยเดียวพุ่นน่ะหน่วยน้อยเต็มอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยนี่ก็หน่วยน้อยๆเพิ่น ขึ้นเต็มเลย ถ้าแม่นใหญ่นี่เพิ่นสิใหญ่ไล่กันแตงซุมนี้ว่าซั่นซะ ปลูกนี่บ่ได้ปลูกกว้างปลูกไกลเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ บักแตงจ้ะบักแตง ทางนั้นเลยหน่วยโอนโตนเอ็นเตนพี่น้อง อ่าในความว่าสวนบักแตงปลูกแต่พอได้กินเด้พี่น้องบ่ได้ว่าปลูกหลายเด้อจ้ะปลูกส่ำนี้ล่ะจ้าแต่มันก็พอได้กินเบิ่งเด้อพี่น้อง ความกว้างของบักแตง มีบักแตงอยู่ข้างเดียวอยู่พู้นน่ะพี่น้อง ข้างเดียวข้างน้อยๆแต่ว่ากินเบิด เดือนสองเดือนก็บ่เบิดพี่น้อง ถ้าดูแลดีๆเนี่ยปลูกหลายมันก็สิดูแลบ่ไหว ปลูกน้อยๆจั่งซี้ สามารถเก็บกินได้เบิดปีเบิดชาติแล้วบักแตงหวานอ่อน หวานจ๊วยๆ บ่ได้มีแต่บักแตงเด้อพี่น้อง ใบกะเพรา ใบกะเพราก็งามพี่น้อง แล้วก็ ตะไคร้ ตะไคร้ก็งาม อืม ตรงพู้น ก็สิเป็นอ่า กระท่อม ตากับยายอยู่สองคน ปู่กับย่า โคตรคลาสสิก แล้วก็อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบมีความสุข บ่จำเป็นต้องไปเดือดร้อนนำผู้ใด ตอนนี้นกก็กำลังเข้ารังเด้อพี่น้อง งาม มาเด้อกินบักแตงกับยายบุ๋มพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดของธรรมชาติ พู้น งามขนาดพี่น้อง หน่วยก็หลาย ปลูกอยู่ส่ำนี้กินบ่เบิดแล้วจ้ะ บ่ต้องไปคิดหยังมากมาย ชีวิตนี่ เฮ็ดแบบพอมีพอกิน ปลูกอ้อเยาะแอ้แยะเราก็ได้กิน บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดเป็นแบบ เอ่อ ใหญ่ใหญ่โตโต คือว่ามัน มันเมื่อยในการดูแล เรา เราปลูกแค่เนี้ย มันก็สิดูแลง่าย ดูแลง่าย เบิ่งง่าย ปลูกนั่นปลูกนี่แซมแซมเล็กน้อยเด้อพี่น้องเนาะ หวาน มาเด้อ กินบักแตงกับยายบุ๋มเด้อจ้ะพี่น้อง มามามาแซ่บอย่างคัก คลิปนี้ก็พามาชม สวนบักแตงคือเก่าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ